เพราะเหตุใดความรักคุณถึงไม่สมหวังหรือสมปรารถนาสักทีนะคะ เพราะเหตุใดนะคะ เพราะเหตุใดเราถึงไม่สมความปรารถนาสักทีในเรื่องความรัก เพราะเหตุใดคะ เพราะเหตุใดคุณถึงไม่สมหวังในเรื่องความรักสักที หนึ่ง เราอาจจะเป็นบุคลิกเป็นผู้นำนะคะ อาจจะยอมใครไม่เป็นนะคะ ต้องเป็นผู้ชนะตลอด หรือว่าอายุอานามเราอาจจะมาก หรือว่าฐานะการเงินเราเนี่ยอาจจะมีปัญหา สองนะคะ คนที่เราได้พบได้เจอเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นแต่คนที่มีคู่แล้วนะคะ ซึ่งเราก็คงจะไม่อยากแย่งของใครนะคะ แล้วส่วนมากนะคะ คนที่ได้เจอก็จะประเภทแต่บอกว่ามาหลอกให้รัก หรือยังความรักไม่เต็มร้อย หรือความรักไม่ชัดเจนกับเรานะคะ ก็เลยทำให้คุณนะคะ ยังไม่สมหวังเรื่องความรักหรือสมปรารถนาสักทีนะคะ ก็เลยไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักสักทีนะคะ เราอาจจะเป็นบุคลิกเราที่เป็นผู้นำมากเกินไป เก่งมากเกินไป หรืออายุมากเกินไปนะคะ หรือว่าคนที่เจอเนี่ยส่วนมากเขาก็จะมีคนคุยเยอะ หรือว่ามีคู่แล้วนะคะ แล้วก็ความรักที่ได้มาเนี่ย ก็ไม่ได้ความชัดเจนจากคนที่เราคุยด้วย และอีกอย่างนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เหมือนมีอะไรปิดบัง มันไม่ชัดเจน หาคำตอบที่จริงจังไม่ได้ค่ะ ถ้าถามถึงเรื่องเวรกรรมนะ ว่าทำไมมีอะไรมาขัดมาขวางไหม ถึงไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักสักทีนะคะ กรรมก็มีเหมือนกันนะคะ ตัวเราเองเนี่ยอาจจะเคยทำร้ายจิตใจสัตว์เล็กสัตว์น้อย หรือเคยทำร้ายสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรือปัจจุบันแหละนะ นะคะ ผลเวรกรรมตรงนี้ เจ้ากรรมนายเวรตรงนี้ โดยเฉพาะมาในรูปแบบความรักเนี่ย ก็เลยทำให้เราผิดหวังตลอด ไม่สมหวังสักทีนะคะ ก็มีส่วนนะ ถ้าจะถามถึงเรื่องศีลธรรมหรือเวรเรื่องกรรมเนี่ย เราก็อาจจะได้เคยล่วงเกินนะคะ สัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่นะคะ ในอดีตชาติหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรเราเนี่ยนะคะ ในอดีตชาติเราอาจจะเคยล่วงเกินครอบครัวใครทำให้เขาบ้านแตก หรือทำอกหักใครหักอกเขาไว้นะคะ ในอดีตชาติมันก็เลยย้อนกลับมาหาเราชาตินี้ ทำให้เราไม่เคยที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักสักทีนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทาง ฟังเป็นไกด์ไลน์นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะ